สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็พามาถ่ายรูปฟุตบอล สำหรับกล้องที่ใช้วันนี้ก็เป็น kit X7 หรือ 700D นะครับเลนส์ก็เป็น 55 250 จริงๆมันมีอีกตัวนึงก็เป็น Tokina 16 300 นะครับสลับกันใช้ วิธีการตั้งค่านะครับก็ง่ายๆนะครับ ความไวชัตเตอร์เอาให้สูงกว่า 500 นะครับมาดูสภาพแสงเนาะ ชดเชยแสงผมเอาบวก1นะเพราะว่าภาพงานนี้ผมไม่ได้แต่งนะถ่ายกีฬาเนี่ยปกติไม่ได้แต่ง อันนี้ถ่ายเสร็จก็เอา memory นะครับ ส่งให้คนจัดเขาเลยนะ แล้วก็เวลาเลือกโฟกัสก็ใช้ AI Servo นะครับ ถ่ายเป็นมีถ่ายต่อเนื่องนะ แต่ตัวกล้อง7ไอ kit X7 เนี่ยต่อเนื่องได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างรูปนะครับที่เราถ่ายเห็นไหมครับเวลาที่ผมบอกว่าถ้าเราตั้งกล้องอยู่ด้านหลังประตูเนี่ยมุมหลังประตูข้อดีก็คือเราจะได้มุมที่ นักกีฬาเนี่ยวิ่งเข้ามา นักบอลเขาวิ่งเข้ามา มันก็จะถ่ายไม่ยากด้วยแล้วก็จะได้ action ด้วยนะครับนะ โอกาสหลุดก็น้อยด้วยนะครับ ดีกว่าการวิ่งแบบถ้าเราตั้งอยู่ด้านข้างเนี่ยมันที่วิ่งผ่านไปผ่านมาที่ถ่ายเห็นหลังเห็นตูดอย่างเงี้ยนะ ถ่ายอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้จังหวะ action ที่ดีมาก็ดูนะครับ ก็ไม่ยากนะอย่างที่ผมบอกนะครับ แค่นั้นเอง ดูรายละเอียดของรูปนะครับ อย่างที่ผมอันนี้ผมรูปก็ไม่ได้ แต่งอะไรเลยนะครับนะความไวชัตเตอร์ก็ประมาณ1/400 1/500นะครับ แล้วแต่เนื่องจากไอตัวเนี้ย มัน F มันไหล ข้อเสียของพวกนี้ก็คือ F มันไหลนะครับ F มันไหลเยอะๆเนี่ย ความ รูรับแสงก็จะแคบ ถ้าเราดึงรูรับแสง ดึงทางยาโฟกัสเยอะๆเนี่ยรูรับแสงมันจะแคบ บางครั้งเนี่ยถ้าแสงดีๆโอเคนะครับ ถ้าแสงน้อยๆเนี่ย ถ้าแสงน้อยๆเนี่ยกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ยจะลำบากในการถ่าย นิดนึง ISO มันจะขึ้นสูงนะแล้วอย่างที่ผมใช้เนี่ย ก็ผมก็ใช้ kit X7 นะครับ หรือ 700D ก็เป็นกล้องที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะ ครับ ก็ถ้า ISO สูงเนี่ยก็ถ่ายไม่ได้นะ จริงๆต่อให้เป็นกล้อง full frame ก็ยังลำบากอยู่ดีนะครับ นะ ถ้าเป็นแสงน้อยๆเพราะว่าสนามภูทรหลายๆสนามเนี่ยไฟไม่ค่อยสว่างมาก คือถ้าถ่ายแบบจะถ่าย action เอาความไวชัตเตอร์ เกิน1/400 1/500 ขึ้นไปเนี่ยแสงก็จะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะเห็นไหมครับก็ไม่ยากเลยนะครับวิธีการถ่ายรูป กีฬาง่ายๆนะ สไตล์น้าจุ๋ยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ